นิวกลับมานั่งลูกเสร็จแล้วกลับมา
ปิดพัดลมก่อน
อ่ะเฟส
พัดลมเป็นปัญหา
เฟสติดสี
อ่ะไปเลือกกระดาษมาแปะไปอ่ะศิลา
เออติดสี่เหลี่ยมก่อน นิวพ่อก่อนลูกพ่อก่อนติดสี่เหลี่ยมก่อน
มาเอาสี่เหลี่ยมมาก่อนนะคะ อืม
อ่ะไปอีกอันนึงลูกหยิบสี่เหลี่ยมไปสี่เหลี่ยมอยู่ไหน
อ่าสี่เหลี่ยมมาแปะดีๆ
เปลี่ยน
เฟสมา
ให้มัน
สี่เหลี่ยม
หยิบอีกอันหนึ่ง
สนิทเออ
เหลี่ยม
แก้มหอมมาหยิบอีกอันหนึ่ง
ปาน อืม
แม่นางเลื่อนให้ตรงโอ้ย
ทำไมไม่เอาให้มันติดติดๆแล้วเนี่ยโอ๊ย
แต่เอาสี
อ่าก่อนเนี่ย
เอาสามเหลี่ยมมานิวเอาสามเหลี่ยมมาแปะ
กดลงสิ กดลงให้สนิทสิลูก
รอก่อน อันนี้ยังไม่ได้ทากาวลูกรอก่อน
เนี่ยกดลงให้มันสนิทยังหลังคารอก่อนปานเอ้ย
อ่ะปานมาสามเหลี่ยมลูกสามเหลี่ยม
อืม
เลื่อนให้ตรงหลงนิว เออ
อุ้ย
เออให้งาม
อุ้ยเอาสามเหลี่ยมมาปาน สามเหลี่ยมไม่ใช่สามเหลี่ยมนู่น
ๆกดมันลงลูกว่า
ดูรูปทรงก่อนสิหนูดูหลังคาสิ หนูดูก่อนสามเหลี่ยมเป็นยังไง นี่
อุ้ย
ปานดูสามเหลี่ยมก่อน
กดลงดี
ดูไปเอามา มันไม่ใช่สามเหลี่ยมอันเนี้ยนู่นน่ะสามเหลี่ยม
ปิดประตูได้เลยนะคะ กดลง
เออเอามาวาง
กดลงเนี่ยทำไมไม่กดลง กดลง
วางให้ตรงไม่ใช่แล้ว วางให้ตรง เออ วางลง
กดให้มันสวยๆให้มันแนบๆอย่าให้มันเหลือ
อืมแม่นางเอ้ย
อุ้ย
นะคะ
ปิดประตูไว้
ปิดประตู
มาปาจะขาของเขา
โอ้เดี๋ยวหมาจะเข้า
มาจะเข้า
มาวางปาน
อืม กดลง
วางให้ตรงสิมันไม่ตรงอ่ะจับให้ตรง
สีแดงเลยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
หลังคาก็แดงเหรอไปเปลี่ยนหลังคาสี
วาง
วิ
ใหม่ไปเอาหลังคาสีใหม่ไป
อุ้ยกดลงไปก่อนนิ้วกดลงไปด้วยปานไม่ดูปานมันจะตรงไหมลูก
เอาหลังคาสีเหลืองไม่ก็สีฟ้าไป ไปเปลี่ยนเอาหลังคามาใหม่
นิ้วกดลงไปด้วย นิ้วกดลงไปอย่างนี้ให้กาวมันแปะ
ไปไปเปลี่ยนมาใหม่ไปเปลี่ยนสีใหม่มันต้นไปเปลี่ยนมา
อ่ะกดลงไปลูก
สีเดียวกันไม่ไม่สวย
ปานเอามือกดลงไปยางยังคุณครูยังไม่ได้ทากาวทำแค่นี้ก่อน รอก่อนยังไม่ได้ทายังไม่ได้ปิดประตู
แดงได้
โอ้ยนิวใส่ปล่องไฟเรียบร้อยแล้วอะเอาหลังคาอีกอันหนึ่งลูกแก้มหอมมาหยิบหลังคาเร็วเดี๋ยวกาวแห้งก่อน
อืมอ่ะติดเร็วๆเอาหลังคาติด
สีละ
ใส่ละลาไหนดูสิ
ติดอืม
ว้าว ได้บ้านแล้วเอาไป
อู
บ้าน้แล้ว
ผึ่งทีนี้
อืมติดติดอืมเอาสีแดงเลยนิวตันเอาสีอื่นสิลูก
ปานรอก่อน ปานรอประตูก่อนลูก รอประตูก่อน
ไม่เอาสีอื่นเลยเหรอแดงเผือกเลยเหรอกดดีดี
เนี่ย
อืม
อืม
เนี่ยเอาหน้าต่างประตูติด ประตูติด
ไป
นิ้วได้ประตูและบอก
ได้แล้ว
หนูได้ประตูยังลูกใส่ได้เอาโอเคเลือกใส่โอ้โหปานเองประตูเองหรืออะไรเนี่ยนิ้วใส่กองไฟนั่นบอกได้เบิ้ง
ได้หมาป่าเข้า
แต่มันจะไปอยู่
อ่ะกดลงไปลูกนิวตันกดลงไปเนี่ย
เอาติดสิประตูทำไมไม่ติดแต่ประตูอ่ะ
กดลงไปเนี่ย กด กดให้มันติดลูกเนี่ย
ตูปิดแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยกดตามมุมให้มันติดเออเดี๋ยว
แดง
สองประตูนี่ปล่องไฟด้วยบอกโอ้โห
รอประตูลูกศิลากดลงไปด้วยลูกกดอย่างนี้
โอ้โหใครอยากใส่
ฟองไฟ
อ่ะติดประตูเอาไปเอาประตูมาปิดลูกไป
ปล่องไฟก็ได้นะ
ใส่ของ
กดกดลงลูก
นิวใส่ปล่องไฟด้วยนะนิวอ่ะ
กดลงนี่หลังคา
อะไรปิดประตู
อ่าใส่ปล่องไฟก็เอามามาทากาวแล้วไปติด
เออเอาอันเล็กมาลูกอ่ะ
มันได้หมาป่าเข้า
เอาอันเล็กมาแปะเร็วประตู
นะ นะ
ไม่ได้หมาป่าเข้าอ่ะ
เอาสีอื่นลูกประตูสีอื่นเดี๋ยวมันมองไม่เห็นประตู
ปล่องไฟเอาสีฟ้าเอา
ปิดไม่ให้หมาป่าเข้าใช่ไหม
ใช่
ไปปล่องไฟอยู่ข้างบนหลังคา
ต้องปิดดีๆลูกอ่ะแปะเอาสีอื่นลูกนิวตันทำไมชอบแต่สีแดงอ่ะ
เอาไหมปล่องไฟใส่ปล่องไฟไหม ฉันชอบสีแดง
เอาสีอื่นมั่งลูก
อ่ะอ่ะ
เออ มันสีเดียวกันมันมองไม่เห็นเลยอ่ะ
เอา
อ่าวางลงไป
เอาอะไรคะ
เอาสีนี้เอาสีนี้
เอาปล่องไฟอ่ะ มาจะเอาสีไหนปล่องไฟ
วางลงไปลูกวาง
สีแดงไฟ
เออ เอาอีก
ยา
สีฟ้าก็ได้
เอามาอีกอันนึง เอามาอีกอันนึง
แม่ติดเอง
สี
เอาสีฟ้าไป
อ่ะ ลงไปลงไป เอาวางข้างล่าง เอาวางข้างล่าง อ่ะ
ปีห้า
เอาไปติดเองอ่ะ
อ่ะหยิบมาสีฟ้าลูก เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
เปเป
เอามาแปะตรงนี้
อ่ะแก้ว เอาทางกาวลงแปะนี่ปล่องไฟอยู่ข้างบน
ไม่ได้
อ้าวประตู
เข้าอ่ะ
เออโอ้
ทำไมเอียงอย่างนั้นน่ะ
มัน
ปล่องไฟอยู่ข้างบนเลย
อันนี้เป็นหน้าต่างป่ะ
ปิดประตูไว้มันได้หมาป่า
กันหมาป่าเนาะหมาป่าปีนขึ้น
เออ
เข้า แล้วก็สี
มาตกลง
เรียบร้อย
แดงอ่ะ
ไปในปล่องไฟเลยอ้อ
จะเอาแต่สีแดงเหรอลูกทำไมชอบแต่สีแดงล่ะ
อะไรอ่ะ ต้องเอาสีที่เตียดตัดกันอ่ะ
ฮะ สีให้มันตัดกันจะได้มองเห็นลูกพอแล้วศิลาอันนั้นครบแล้วลูกพอละ
นิวตันชอบสีแดง ไปทำอะไรเนี่ย
ใส่ปล่องไฟไหมใส่ปล่องไฟตรงนี้ไหม
เองก็ใส่ไม่รู้เรื่องเนาะไอ้ปานเนาะ
ไปเอามาอีกอันนึง
มันก็จะเห็นไหมล่ะ
เอาสีอื่นมั่งลูก เอาสีเออนั่นแหละ
ใส่กับไฟตรงนี้
สีฟ้านั่นแหละเอาสีฟ้านั่นแหละ สีฟ้าอยู่ไหน
อืม
ปล่องไฟมันใหญ่เกินลูกต้องปล่องไฟเล็ก
ปานก็เลยได้
ๆ อย่างนี้นิวตันเนี่ยนี่
เอาส่ง
เอาเล็ก ๆ อย่างนี้พอปล่องไฟ
เดี๋ยวกดลงมันยังไม่แห้งลูก โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเด็กๆเก่งมาก
อืมปล่องไฟต้องเป็นอย่างนี้
แหม
เล็กๆ
อ้าวเฮ้ย แล้วกางเกงหายไปไหน
เอา
ไปทำอะไรมาเปียกเนี่ย ไปอาบเล่นน้ำที่ไหนมาฮะแล้วกางเกงอยู่ไหน
อ่ะเรียบร้อยแล้วปล่องไฟเอาขึ้นมาข้างบนหน่อยลูกปล่องไฟเอาขึ้นมาตรงนี้
ไปเล่นน้ำที่ไหน หึเล่นน้ำเล่นมีไหม
ปล่องไฟต้องเอาไว้ตรงนี้หน่อย
วิ
ต้องใส่เข้าไปในนี้